สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้9ไปกับเมี่ยวนะครับ ก็บุกตะลุยมาถึงที่มาเก๊ากันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่บริเวณที่เขาเรียกว่า The London นะครับ ด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนนะฮะที่มาที่มาเก๊าแล้วเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเห็น Big Bell Tower นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น โรงแรมเวเนเชียนนะครับ เหมือนจำลองเวนิสมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะตึกใหญ่ๆนี่ฮะก็จะเป็น โรงแรมเวเนเชียนนะครับ เหมือนกับที่ลาสเวกัสเลยนะครับ คืนนี้เนี่ยผมนอนที่ฝั่งนู้นนะครับ ก็คือนอนที่ฝั่งเดอะลอนดอนนะครับ ที่เดอะลอนดอนเนี่ยถ้าเราจะเห็นตึกเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 3 ตึกด้วยกันนะครับ ก็คือตึกแรกเนี่ยจะเป็นเชอราตันแล้วก็คอนราดแล้วก็เซนต์รีจีสนะครับ แต่ว่าคืนนี้เนี่ยผมนอนที่เชอราตันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูที่พักเชอราตันกันนะฮะว่าในโรงแรมเชอราตันเนี่ยขนาดห้องพักเป็นยังไงมีความสวยงามแบบไหน มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรนะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยมีช้อปปิ้งอะไรกันบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะมาที่มาเก๊าเนี่ย ก็ไม่ได้มาแค่ช้อปปิ้งนะฮะเราต้องมาเสี่ยงโชคกับคาสิโนด้วยได้ไหมครับ เดี๋ยวเราบุกลุยกันเลย ถ้าเราพักที่โรงแรมเชอราตันนะครับ เราสามารถที่จะ ขึ้นรถ shuttle bus มาที่โรงแรมแล้วก็ไปที่เฟอร์รี่ได้ฟรีนะฮะ
In a trance, spinning out.
พอเราเดินผ่านประตูเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับ member ของ Bonvoy ก่อนเลยนะฮะ ถ้าเราเป็น member Bonvoy เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเช็คอินบริเวณด้านนี้ได้นะฮะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินแบบพิเศษนะฮะ คนก็อาจจะน้อยนิดนึงนะฮะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก Bonvoy เราก็ต้องไปเช็คอินบริเวณด้านในนะฮะเขาก็จะมีโถงเช็คอินขนาดใหญ่นะครับ ไว้คอยต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
Fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open.
สำหรับเพื่อนท่านไหนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก Bonvoy นะฮะ เราก็เดินตรงเข้ามานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเรานี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ ก็อาจจะมีลูกค้า เยอะนิดนึงนะครับ อาจจะต้องต่อแถวยาวหน่อยนึง วันนี้เราพักกันที่ชั้น 29 นะครับ ห้อง 2941 นะครับ
You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands.
บริเวณด้านในห้องพักนี่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ วันนี้ผมจองเป็นเตียง twin นะครับ จะเป็น 2 เตียงนะครับ
You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt Me, my heart's in your hands. You got me, babe.
นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้า มี safe box ให้ โอ้โหวันนี้ก็เป็นเสื้อคลุมนะฮะแบบ ผ้านี่หนามาก น่าจะอุ่นสบายนะฮะหลังจากแช่น้ำเสร็จมีเตารีดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ รองเท้าแตะในห้องก็มีนะครับ ไม้แขวนเสื้อก็มีพร้อมครับ ในห้องพักมีน้ำดื่มให้4ขวดด้วยนะครับ ในนี้จะมีชาให้4นะครับ แล้วก็มี กาแฟแบบซองอยู่2ซอง ด้านล่างมีกาต้มน้ำกับมี อันนี้เป็นอะไรฮะ อันนี้เป็นที่ดริปกาแฟนะครับ แต่ว่า กาแฟให้มาเป็นแบบซองจะดริปทำไมครับ ห้องโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ห้อง ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ เตียงก็นุ่มสบายนะฮะ ตามสไตล์เชอราตัน
I'm overheated, can hardly
บริเวณด้านในโรงแรมนะครับ เราเดินมาตรงโถงกลางเนี่ย ก็จะมีพลาซ่านะครับ มีช้อปปิ้งเหมือนเป็นช้อปปิ้งให้เราเลือกซื้อของแล้วก็ร้านอาหาร coffee shop นะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ
Baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes.
ผมพามาเดินดูในบริเวณส่วนพลาซ่านะครับ
Wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how.
คือเหมือนกับว่าตรงบริเวณตรงนี้นะฮะก็จะมี3โรงแรมที่เขาเชื่อมติดกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีทางเชื่อมโดยจะมีพลาซ่าต่างๆ ร้านอาหารต่างๆนะครับ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนบริเวณของชั้นล่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบริเวณชั้น2แล้วก็ชั้น3กันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราเดินบ้างฮะ แต่ผมว่าเรามาพักกันที่นี่นะครับ แล้วก็เดินกันอยู่แค่ภายในโรงแรม แล้วก็เล่นคาสิโนนี่ก็หมดไป1วัน2วันสบายๆมากเลยนะครับ
Spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing.
ขึ้นมาถึงชั้น2นะฮะก็จะเป็นเหมือนโซนขายพวกเสื้อผ้านะครับ มีหลายแบรนด์มากนะครับ เมื่อกี้เท่าที่ดูก็จะมีเกรสนะครับ แล้วก็มีอาร์มานี่ด้วยนะครับ โอ้หลากหลายนะฮะ แต่ผมคงจะเก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆดูไม่ครบนะครับ
I'm out of my head.
Some days my fear has me frozen.
บริเวณชั้น 4 ก็จะเป็นโซนของ food court นะครับสำหรับเพื่อนท่านไหนที่อยากจะทานอาหารแบบหลากหลายไม่ชอบร้านอาหารนะฮะก็มาที่ชั้น 4 ได้นะครับ ก็เราจะเจอ food court นะครับ
Wouldn't want me any less, yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart.
อาหารจีนเกาหลี ไต้หวันญี่ปุ่นนะครับ แบบครบเครื่องเลยครับ
บะหมี่อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าเส้นอะไร
โอ้โห เหมือนเส้นราเมงเลยอุด้งราเมง
นี่มีเอ็นด้วยมีเอ็นด้วย
ไหนเอ็นเนื้อเหรอก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ป่ะ
In your hands, you got me, babe, I'm yours to have.